ประเด็นที่ พวกผมเมื่อก่อนอยู่เป็นทีม จอดกระจายนะครับช่วงนี้ ได้มาจอดเปิดจุดจอดตรงนี้นะครับก็เพราะว่า มีบ้าน กันอยู่ในละแวกนี้ใกล้เคียงและเมื่อก่อนตรงนี้มันไม่มีที่จอด นะครับพวกเราก็เลยหลังจากเลิกงานทำอาชีพการงานเสร็จแล้วเราก็มาจอดรวมตัวกันเพื่อ ช่วยเหลือ ในการเกิดอุบัติเหตุหรือช่วยทุกอย่างให้ประชาชน มารวมตัวกันเมื่อก่อนมีไม่กี่คน นานเข้านานเข้าก็เริ่มรวมตัวกันตอนนี้ก็อยู่ประมาณ จุดนี้ก็ประมาณ40กว่าคนได้แล้ว ก็พวกเราทำงานกัน เป็นทีมนะครับในการเข้าที่เกิดเหตุแต่ละครั้งเราจะเข้ากันเป็นทีมเพราะฉะนั้นเราก็จึงมารวมตัวกันณจุดนี้เพื่อดูแลพื้นที่ เส้นฝั่งนี้และใกล้เคียงครับ
แรงบันดาลใจที่มาทำอาสาสมัครกู้ภัย ผมทำอาชีพขับรถแล้วเจออุบัติเหตุบนท้องถนนบ่อย มีพี่แนะนำให้ไปฝึกเรียนปฐมพยาบาล มาเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ และก็เป็นก้าวค่อยๆก้าวขึ้นมาก้าวขึ้นมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยอย่างเต็มตัว และได้ช่วยเหลือคนจนถึงทุกวันนี้ครับ
25หน้าตลาดปากคลองถนนตัดใหม่พระเทพ25หน้าตลาดปากคลองถนนตัดใหม่พระเทพตรวจสอบว่า40กรุงเทพ2153 โพงพาง202เลย โพงพาง2002
ถ้าถามว่า ทำอาสา ได้ มีรายได้ไหม ตอบได้เลยว่า ถ้ามาทำด้วยใจ ก็ได้บุญนะคะ แต่ถ้ามาทำด้วย อาชีพอ่ะ มันก็คืออาชีพ แต่ส่วนใหญ่ที่ทำคือ เราจะมาทำด้วยใจมากกว่า ซึ่ง ทำตรงนี้เราไม่ได้เรียกร้องค่าตอบแทน ไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรจากผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยที่เราไปช่วยเลย
ถามว่าทำงานอาสามีความเสี่ยงไหม มี 1. เราใช้ความเร็วในการขับรถ 2. ในกรณีที่เราไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ หรือสถานที่ที่เราไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนั้น มีความเสี่ยงสูง เช่น ผู้บาดเจ็บ จากที่สูง ผู้บาดเจ็บจากที่แคบ ผู้บาดเจ็บจากเหตุเพลิงไหม้ ผู้บาดเจ็บ จากเคสติดภายในรถ และ 3. การที่เราจะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนั้น เราต้องมีการอบรมอย่างปลอดภัยครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปวีณาพลชัยยาค่ะ รหัสขุนเทียน 355 ค่ะ ถ้าถามว่าจากว่างเว้นจากเข้าเวรก็จะเป็นอาชีพค้าขายค่ะ ส่วนมากจะค้าขาย พอขายของเสร็จเสร็จภารกิจ ถ้าเป็นวันเวรก็จะออกมาเข้าเวรรับใช้ประชาชนค่ะ ครับ
แรกๆก็ เขาได้กล่าวตักเตือนนะว่ามันอันตราย แต่ พอได้ทำไปแล้วนานๆใจมันรัก พอใจมันรักไปปุ๊บเราจะคิดจะออกไงมันก็ออกไม่ได้เพราะว่าเราคุกคีทางอาสานี้มานาน ทำให้มันซึมซับเข้าไปอยู่ในหัวใจของ พี่น้องอาสาทุกคน การันตีได้เลยครับ ถ้าเข้ามาทำเข้ามาลองแล้วจะหลงรักอาสา ทุกหน่วยงาน ครับผมจบแค่นี้ครับ
ทำอาสามาประมาณ3 ปีแล้วครับ เคสที่รู้สึกว่าเป็นเคสที่หนักแล้วก็ มันต้องเรียก มี ทีมงานเสริม ก็คือ เคสไฟไหม้นะครับที่ซอยวัดราชโอรสครับ เคสนี้ก็คือได้รับแจ้งทางวิทยุว่ามีเหตุไฟไหม้ พวกเราทีมงาน อาสาก็รีบ วิ่งรถไปที่จุดเกิดเหตุ พอไปถึงเนี่ยก็คือว่าไฟได้ ก็มีไฟที่ลุกจาก ชั้น2ลงมาจากด้านล่างแล้ว เรามองเข้าไปเนี่ยก็เห็นว่าเป็นมีผู้หญิงเป็นอาม่าคนแก่เนี่ยนอนติดเตียงอยู่แล้วก็ เราไม่สามารถช่วยได้ เรา ต้องรอทีมงานของ พวกดับเพลิงมา ตัดแล้วก็ เข้าไปดับเพลิงนะครับแต่ไม่สามารถช่วยอาม่าคนนี้ได้นะครับ เพราะรู้สึกว่ามันรุนแรงมากครับเคสนี้ครับ ครับ
ถ้าพี่น้องประชาชน ที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย ได้เห็นรถมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิปอติ๊กตึงหรือมูลนิธิไหนๆก็ตามได้เปิดไฟเลนวิ่งตามท้องถนนเนี่ยขอความกรุณาช่วยขยับและหลบเพื่อให้รถมูลนิธิ นั้นๆได้ปฏิบัติหน้าที่บนท้องถนนอย่างทันท่วงทีเพราะว่าได้บางการที่ พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมืออาจจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุบัติเหตุหรือผู้ที่ร้องขอเป็นผู้ป่วยได้ทันท่วงทีก็ขอฝากเอาไว้ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น คนในรถหรือคนที่รับ อุบัติเหตุอาจจะเป็นคนในครอบครัวของท่านก็ตาม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิด ว่า ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย แล้วก็ ให้ทางซึ่งกันและกัน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ช่อง YouTube แล้วก็รายการต่างๆที่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นสารคดีแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั้งนี้สวัสดีครับ